ปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนประยุงเข้าห้องน้ําอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุ๋ยเลยเจ็บเขา่าปวดเขา่าแล้วก็เดินลําบากค่ะใช้ไม้เท้าค่ะเป็นตัวนี้ตัวนี้อ่าไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลยปวดข้อปวดเขา่านิ้วล็อกปวดบางทีปวดร้องไห้อะ่ะเรามาลงพื้นที่นะครับเพื่อสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูลแล้วอาการที่ท่านได้ทานดีบูลแล้วดีขึ้นยังไงเดี๋ยวนะครับ เราไปสัมภาษณ์คุณป้านิตยาด้านหนกันเลยได้เลยครับดิฉันชื่อนิตยาค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทําไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านและอายุมากแล้วครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเขา่าปวดเขา่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทํำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหมครับมันก็ หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดีอยู่ในบ้านก็ต้องใช้วอล์กเกอร์ใช้วอล์กเกอร์ใช่ใช้วอล์กเกอร์แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้ไมันไม่ได้ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อนเขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเด๋ยนนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหวครับแล้วก็พอปาก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ ลองดูสิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไงตอนนี้คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับโอมยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนประยุงเข้าห้องน้ําอ่ะโอ้ขนาดนั้นแล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ยวางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเองโอ้โหร้องไห้เลย บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอบวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะลองยี่ห้อดีบูลดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่ตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อน้าหนึ่งก่อนค่ะว่าจะพอทานไปวันแรก ก็ค่อยังชั่วนิดนิดแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะมันดีเนี่ยมันไม่วปวดแล้วเ <ละ S 2> เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้วทนนี่สองแสดงว,ว่าทานไปแค่สองซองเองนะเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองสองซองฮอเ,าเอบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่าออกไปข้างนอกได้เลยออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอาไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยังชั่วแล้วครับอาเป็น กินอะไรเขาก็ถามนี่แม่บอกก็กินเน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวเขียวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่านี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าสั่งเข้ามากินเออเราก็ไม่รู้จําไม่ได้เห็นแล้วก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออเดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนําให้เงป้าก็แสดงว่า คุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องสองที่สองอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นะเดินไปกค้าปักซอยได้นั่งโมไซค์ไปไปได้เลยไปไปลงเดินสบายเดินสบายเพื่อนเ็ายังบอกอะไรวะว่าอย่างเงี้ยแล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีกสั่งอีกสองกล่องสั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะทานต่อเนื่อง มั่นใจที่ที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างเหานั้นได้ครับไปถ้าเปิดไปผ่าเขาก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่าครับมันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่าอคุ้มค่ากับคคุ้มค่าแล้วก็แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะให้น้าชายอีกแล้หน้าสาวก็จะสั่ง ป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกินแล้วตัวนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็ใช่ใช่เขพูดแบบนั้นเลยใช่สิโอผมคนลุกเลยนะครับแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคนอื่นก็เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนนี้กินอ่ะเพราะเราทานเองเป็นเองทานเองเป็นดีขึ้นจริงแฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนั้นเนี่ยก็บอกกับลูกอยู่ เคยซื้อพวกอะไรนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเคยอะไรที่เขาเขาว่าใส่น้ําแล้วเป็นนั่นอ่ะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนักแพงด้วยครับสู้นี้ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะครับณปันไปกัลันตินเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูนดีที่สุดจริงครับ คุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนานิดนึงครับขอจะแนะนําเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ยเนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดดนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ยกินไปเลยรับรองเนี่ยรับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลยขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ย แกหายเลยแกบอกโอ้ยไปไหนได้ไปร้องเพลงได้ลุยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับเนี่ยเดได้สบายเลยไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมากโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือวอเกอร์ตลอดไม่กล้าออกจากบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลยคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นอ้าวป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้วโอ้โหครับแนะนําให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลยเชื่อเถอะ ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจาทานเลยดีบุญเนี่ดีที่สุดดีบุญดีบุญเนี่ยดีที่สุดยอดเลยนะผมะเรือกาตจียงยศ6บนเพชรเกษียณมาประมาณ 20, 20กว่าปีแล้ว20กว่าปีตอนนี้ก็อายุ80กว่าปีค่ะ 85, 85 86เดี๋ยวนะคะ,ะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็นนักแสดงด้วย <laughs> กระแดงหลายหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่องพระนาเรีสวนโอแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะมีไอเรื่องนัวเข่าเนี้ยสำคัญเะอาเวลาเป็นยังไงคะเดินเนี่ะมัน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 ปวดนะมันปวดเวลาเดินมันปวดปวดแล้วก็ขาดรู้สึกขาดเออทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดีโคนอะไรนิดมันมันก็จะล้มเสียงดังกอกแก๊กเสียงดังกอกแก๊กด้วยขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบากอ๋อค่ะแล้วเก็เอารักษาแบบใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายนังเรวก็ใส่สนับเข่าตัวนี้เดยวตัวนี้ใส่สนับเข่าใส่ใส่ตัวนี้อยู่ใส่ตัวนี้ใส่รัด ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่ายใช่รัดตระโพกเวลาล้มเวลาอะไรตอนอะไรค่ะใช่วยได้จะออเดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ละคะมาเจอตอนนี้ทานอะไรคะที่ดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้วนตัวนี้ตัวนี้ฮะอ๋อค่ะมาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนอ่อ ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะรู้รู้สึกว่าเออมันการมูก,การการเดินการอะไไม,ไม่เรียกว่ามีการที่ปวดไม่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 ปวดอ๋อค่ะแล้วก็การเออเคลื่อนไหวเดินเคลื่อนไหวได้ดีเดินได้กอนนี้ต้อง ต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีแม่เท้าต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินเด้เดินได้เลยลุกได้สบายเลยมีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะประมาณเข้าเดือนที่สองเข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมากเมื่อรู้ผลประมาณทานได้ประมาณสิบวันปกติตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันเดิมไม่มีไม่มีไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้2อาทิตย์นี้เช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟูครับครับทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมติว่าคุณลงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะผมให้เต็มร้อยเลยโอ้ให้เต็มร้อยเลยนะคะเรียกว่าสุดย้อนมากๆค่ะมาหลายหลาย ทานมาหลายขนาดตอนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้วอลเกอร์แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระไดขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้วเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากใช้ไม้เท้าคเป็นตัวนี้ ตัวนี้นไม่เท้าทิ้งไม่ได้เลยทิ้งไม่เท้าได้เลยเราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานดีบูนนะคะแล้วก็อาการดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะรบกวกพี่ติก๊กแนะนําชื่อกับเพื่อนๆเราน,นิดนึงค่ะค่ะชื่อทิติรัตน์เปลี่ยนเพิ่มพูนนะคะค่ะคือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามต,ตํารวุกดอําเภอน้ําลูกกาจังหวัดปทุมธานีพี่ติก๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ หกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะคือมันถึงวัยอะเนาะปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนค่ะและที่สําคัญคือเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกอ่าเริ่มมีอาการนิ้วล็อกาการนิ้ว็อกเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดค่ะถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ยการที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้มือหนึ่งมาง้างค่ะแล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะปวดปวดบางทีปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้างอ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้ไม่ได้โอต้องให้ลูกมาช่วยง้างให้ลูกมาช่วยงงแล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะั <c oughs> ้นเรายห็ว่าคุณแม่แบบแม่เวอร์อ๋อเป็นเองเลยรู้เลยเป็นเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอิง เสียใจเสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทาไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบุลคะคุณนัชชาลีเนี่ยแนะนําค่ะเขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีแล้วก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ ไว้ก่อนยังไม่กินและนี้มัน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 ปวดมากอะค่ะมันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วเขาบอกว่าพิ่ตกินเลยค่ะกินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะหายไปตอนไหนไม่รู้อ่าหายไปตอนไหนไม่รู้ลองแรกเป็นยังไงอะสองสองแรกก็ฉีกสองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกนะคะ ชงกับน้ำอะไรบ้าะชงกับน้าเย็นชงกับน้าเย็นค่ะก็บอกชงกับน้ําเย็นแล้วก็เราก็ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันผู้มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นอะเนะาะกลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้ทัสองวันสามวันอะการที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยอาการก๊อบแก๊บมัน มันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขับรถได้นานขึ้นขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่แหละค่ะนิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทําไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวดอ่ามันไม่ปวดมันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวดมันไม่ปวดมันไม่ปวดแล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะพี่ทานไปสองกล่องสองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้วค่ะอ๋อ พิงแค่ K สองกล่องพี่เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะแล้วคว่าขอบคุณขอบคุณดีบูล <laughs> ขอบคุณดีบูลแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูญมากๆเลยใช่ไหมมีะอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนําเขายัางไงอะคะพี่คือพี่ติ๊กเองอะนะคะก็อยากแนะนําเพื่อนๆให้ให้ลองพิสูจน์ให้ลองพิสูจน์นะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้องลองกินเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆตรงจุดนี้ค่ะเนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วร็อกนะคะทานเพียงแค่สองส,สองกล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึก อาการนิ้วล็อกในหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่สองสาวันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะมาชมพิติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพิติกทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะแล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะนะคะอันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่5ซองนะคะแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะน้ำก็จะออกสีเหลืองๆผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมๆหอม,หอมค่ะละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะ อ่าหมดแล้เรียบร้อยนะคะเป็นไงคะอร่อย,ออยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบาดไหล่นะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูลได้เลยค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช2543ถึง2553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกลาง่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอหนเอฟพรรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจําวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพบาร์กเอ็กทรั t s ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย ทอร์ริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทําให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสํารวจในประเทศไทยประชากรจํานวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80%เปอร์เซ็น์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยโรคข้อเซอมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึง1,500มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา